ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ทรูมูฟเอช นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหัก เงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน แปดเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่สองนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามหกสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่สามนะครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่สามกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งดอกจันสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่สี่นะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่สี่กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าเจ็ดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตทรูมูฟตัวที่ห้านะครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ห้ากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับเน็ตทรูมูฟตัวที่หกนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่หกกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตทรูมูฟตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ด หกศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับ ก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขอไปไว้ด้วยนะครับ